เรื่องของเราในวันนี้เป็นเรื่องของพันธุ์สาวน้อยหน้าตาดีแต่นิสัยไม่ค่อยน่าจะเป็นมิตรสักเท่าไหร่ พันธุ์อาศัยอยู่กับยายเพียงแค่สองคน แต่เธอมักไม่ค่อยจะพูดถึงยายเธอสักเท่าไหร่ เพราะเธออายคนอื่นที่ยายของเธอมีอาชีพเป็นคนทรงเล่นคุณไสยแต่ก็ด้วยอาชีพนี้แหละที่ยายใช้เลี้ยงเธอมาจนโตเป็นสาว แต่ทว่า จะไปเรียนแล้วเหรอลูก อันนี้สั่งอะไรมาอีก เขาเอามาส่งตั้งแต่เช้าแล้ว
จะเห่าทำบ้าอะไรนักหนาเนี่ย
ใช้เงินประหยัดประหยัดหน่อยนะ ช่วงนี้ยายไม่ค่อยจะมีกะตังนะจ๊ะ
เออนะเอามานี่ เฮ้ย แก่บ้าน้ำลาย
และวันนี้ที่โรงเรียนก็มีนักเรียนย้ายเข้ามาใหม่หนึ่งหน่วย อ้าวเด็กมาใหม่แนะนำตัวจ้ะ สวัสดีค่ะ ชื่อฝ้ายค่ะ เด็กใหม่ชื่อฝ้ายหน้าตาซีดเซียวขาวซีด ยืนนิ่งดูไร้เรี่ยวแรงใบหน้าไร้อารมณ์
หืม ดูเด็กใหม่สิ เดินไม่มีเรี่ยวแรงเลยอย่างกับซอมบี้ เห็นแล้วอย่าแหยงตัวเชื้อโรค
เออว่าตัวประหลาดย้ายมาชัดๆเลยดูเด็ดดูเด็ดตลกอ่ะ ตั้งแต่วันแรกพันก็ตั้งกลุ่มแกล้งเด็กใหม่ เหตุผลก็คือความหมั่นไส้และลักษณะของเด็กใหม่ เป็นคนที่ไม่น่าจะตอบโต้อะไรพวกเธอได้ เริ่มตั้งแต่เอารองเท้าไปซ่อนทำให้ฝ้ายต้องเดินด้วยรองเท้าข้างเดียวทั้งวัน
แล้วก็นี่สั่งมาจากออนไลน์ ตอนแรกกะว่าจะใช้กับคนอื่น แต่ยายเนี่ยย้ายเข้ามาใหม่ลงล็อกพอดีเลยได้ test ของกลิ่นตดสเปรย์กลิ่นตดเหม็นเน่า เหม็นไปสามวัน <laughs> เฮ้ยน่าไม่อายน่าไม่อายยืนตดแตกเน่าเหม็นฮะ
โหยโคตรเหม็นเลยน่าไม่อายจริงๆเลยอ่ะเฮ้ยพวกเราพวกเรามาดมกลิ่นตดยายเด็กใหม่ดิ <laughs> ฉันฉันเปล่านะ
ฮ่า เหม็นตดไว้จริงเหรอยายเด็กใหม่ตดแตก
แต่ที่น่าหงุดหงิดที่สุดก็คือไม่ว่าจะโดนแกล้งยังไงฝ้ายก็ไม่เคยโกรธหรือตอบโต้เลย
เฮ้ยหงุดหงิด ไอ้
เอ้ยโทษทีนะน้องไหนๆแล้วก็เก็บบอลมาให้หน่อยนะ
อะไรวะที่กว้างแต่เป็นไร่แต่บอลมาอัดหัวเราได้ท่อเฮ้ยนี่และเธอมองอะไรยะหัวเราะฉันนี่ไงฮะ
เออเปล่าจ้ะ
หน่อยก็เป็นเพราะตัวซวยอย่างเธอเนี่ยอยู่ใกล้เนี่ยแหละฉันก็เลยพลอยซวยไปด้วยไปไกลๆเลยไป
ด้วยความหงุดหงิดและไม่ชอบหน้าอยู่แล้ว พันโบยความผิดที่เธอซวยก็เพราะมีตัวซวยอย่างฝ้ายเข้ามาในห้องเรียน วันต่อมา
เห็นยี่นี่ทีไรรู้สึกหมั่นไส้ทุกทีเลยดูมาสิเดินทำหน้าซึมกระทือเห็นแล้วมันน่าหงุดหงิดใช่ไหมอ้า เจ็บชะมัดเลยหน่อยนางฝ้ายเพราะแกนั่นแหละทำฉันตกบันไดนี่ตัวซวยเอ้ย
และครั้งนี้ก็เหมือนกัน พันมัวแต่มองฝ้ายจนขาสะดุดตกบันได แต่แทนที่จะโทษตัวเอง เธอกลับคิดว่าเป็นความผิดของฝ้ายซะงั้น พันพกความหงุดหงิดกลับมาบ้าน มาถึงก็เจอยายกำลังคุยกับลูกค้าที่มาทำพิธีอยู่ที่บ้าน สุดยอดทางพลาวไปเลยค่ะแม่หมอ ของที่อีฉันบูชาไปได้ผลจริงๆ สามีกลับมาบ้านภายในสามวันห้าวันเลยค่ะ เออเออดีละจ้าดีแล้ว แล้วอีฉันจะมาหาใหม่นะคะบาย
เอาอีกแล้วมีลูกค้ามาบ้านน่ารำคาญจริงๆเออจริงสินะบ้านเราเป็นสำนักหมอผีคนทรงนี่นะถ้าอย่างนั้นแล้วก็ ในห้องเนี้ยมันจะมีของดีๆอะไรที่จะไปจัดการยายฝ้ายได้บ้างไหมนะนี่ลืมไปเลยบ้านเรานี่มันคนมีของนี่อะไรและนี่ก็อะไรละเนี่ยเต็มไปหมดเลยยายเราเนี่ยมีของพวกนี้เอาไว้ขายหลอกคนเหรอเนี่ย เอ๊ะแล้วนี่อะไรอ่ะอีหยังวะตัวใหญ่บักเบิ้มเออท่าทางน่าสนใจนะเนี่ยเอาไว้ใช้ทำอะไรวะ
ของพวกนี้มันไม่ได้เอาไว้ใช้หลอกคนนะจ๊ะมันใช้ได้จริงชัวร์ป้าบเลยล่ะเพียงแต่ว่ามันจะใช้ได้ผลกับคนที่มีความเชื่อในทางนี้เท่านั้นนะจ๊ะหลาน
เอ อยาย เอ๊ะ
ส่วนที่ถืออยู่นั่นเขาเรียกว่าตุ๊กตารับเคราะห์จ้ะ
ตุ๊กตารับเคราะห์
แม่นแล้วตุ๊กตารับเคราะห์มันจะนำเคราะห์กรรมร้ายๆจากผู้ที่มอบให้ไปส่งที่ผู้รับเพียงแค่เราเอาตุ๊กตานี้ไปให้คนอื่นคนที่รับเอาไว้จะได้รับเคราะห์แทนเรายังไงล่ะแต่ว่าอันนี้มันของอันตรายนะพันอย่าไปยุ่งกับมันเลยนะลูก
บ้าบอใครสอนล่ะไม่ได้สนใจเลยสักกะตีไร้สาระไปล่ะ
พันทำท่าทางไม่สนใจแล้วเข้าห้องไปแล้วก็รอเวลาจนตอนดึก
<laughs> ไม่ได้สนใจซะเมื่อไหร่กันล่ะฉันน่ะสนใจต่างหากเสร็จฉันแน่งานนี้
วันรุ่งขึ้น และวันนี้พันก็เริ่มต้นด้วยการแกล้งฝ้ายเหมือนเดิมโดยที่วันนี้เธอเอาน้ำเทลงบนเก้าอี้ก่อนที่ฝ้ายจะนั่งและพอฝ้ายนั่งลงไปกระโปรงของฝ้ายก็เปียกไปหมด
เอ๊ะน้ำเปียกไปหมดเลย
แต่ก็เหมือนเดิมทุกคนตลกกับเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นแต่ตัวฝ้ายเองนั้นไม่โกรธฝ้ายยังคงมีสีหน้าเรียบเฉย นี่พันฉันว่าเธอแกล้งฝ้ายเยอะไปแล้วมั้งพอได้แล้วนะสงสารนะนะ
อืมไม่เป็นไรหรอก เออก็ได้ก็ได้ฉันก็ว่าฉันอาจจะแกล้งเธอแรงไปหน่อยอ่ะเอางี้อันนี้นี่คือตุ๊กตาแทนสำหรับคำขอโทษของฉันเอาไปสิฉันให้อ่ะ
จริงเหรอขอบใจมากนะ
เออเอาไปตั้ง
ฝ้ายเอาตุ๊กตาไปกอดไว้แน่นโดยหารู้ไม่ว่าตุ๊กตาตัวนั้นคือตุ๊กตาที่จะถ่ายทอดความโชคร้ายและเรื่องแย่ๆทั้งหมดของพันส่งไปให้ตัวเธอ
<laughs> เสร็จฉันแน่นางบ้า
วันนั้นทั้งวันพันไม่มีสมาธิเรียนซึ่งปกติแล้วก็ไม่ตั้งใจเรียนอยู่แล้วพันเอาแต่นั่งสังเกตรอดูผลของตุ๊กตารับกรรม
เมื่อไหร่มันจะได้ผลกันวะเนี่ยรอมานานแล้วนะ อ้าวยายพันนั่งบื้อเหม่อลอยลุกขึ้นมาตอบคำถามฉันเดี๋ยวนี้เซเจ็ดคูณสามหารสี่บวกสิบสองลบหนึ่งเท่ากับเท่าไหร่
เออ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 
อ๋อเปลี่ยนใจแล้วดีฝ่ายายฝ้ายลุกขึ้นมาตอบแทนซิ
เออเออไม่รู้ค่ะ
ไว้แต่แล้ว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 ตอบมาได้ยังไงไม่รู้เนี่ยออกไปยืนคาบไม้บรรทัดบาดเดี๋ยวนี้เลย
เฮ้ยจริงดิตุ๊กตารับเคราะห์ได้ผลแล้วเหรอเนี่ย
ใช้เวลาไม่ทันข้ามวันตุ๊กตารับเคราะห์ก็เริ่มสำแดงความสามารถของมันแล้ว และหลังจากนั้นความซวยก็พุ่งตรงดิ่งมาที่ฝ้ายแบบไม่หยุดยั้ง
ยายฝ้ายมาเดินสวนกันตรงจุดเดิมนี่อย่าบอกนะว่า เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันโคตรเจ๋งเลย
พันยืนมองความซวยของฝ้ายที่เกิดจากตุ๊กตารับกรรมอย่างสุขใจ
ต่อไปเนี้ยเราก็ไม่ต้องกังวลอะไรละเพราะว่าสิ่งที่ร้ายๆที่จะเกิดขึ้นกับเราเนี่ยมันก็จะไปเกิดขึ้นกับยายฝ้ายทั้งหมด
แล้วก็ดูเหมือนว่ามันจะเป็นอย่างนั้นจริงๆหลังจากนั้นฝ้ายซวยอย่างต่อเนื่องทั้งโดนบอลอัดเข้าที่หัวแล้วก็ทั้งเมื่อพอเปิดกระเป๋าก็มีผึ้งบินออกมาต่อย
เออมาได้ไงอะ <laughs> สะใจอีช่อยิ่งนัก
และหลังจากนั้นไม่กี่วันฝ้ายก็ไม่มาเรียนอีกเลย
เอาล่ะเงียบๆหน่อยวันนี้ครูมีเรื่องจะมาจ้างให้แซ่บ
แจ้งให้ทราบค่ะครู
แจ้งให้ทราบต้องบอกว่าฝ้ายเพื่อนของเราเน่ะเข้าโรงพยาบาลกระทันหันด้วยสาเหตุโรคประจำตัวเลือดจางและอยู่ๆก็ปวดหัวตัวร้อนไม่ได้พักผ่อนผอมแห้งแรงน้อยกินไม่ได้นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับพิการอาหารไม่ย่อยทานไม่อร่อยท้องอืดไม่ตดมีกรดในกระเพาะเพราะงั้นจะไม่มาเรียนจนกว่าอาการจะดีขึ้นดังนั้นระหว่างนี้ก็ขอให้พวกเราภาวนาให้เพื่อนเราพ้นขีดอันตรายและกลับมาเรียนได้อย่างปลอดภัยกันนะทุกคน
เฮ้ยที่ยายนั่นหน้าตาซีดเซียวก็เพราะว่ามีโรคประจำตัวนี่เองแล้วแกก็ยังไปแกล้งเขาอีกนะบาปกรรมจริงๆเลย
อะไรกันน่ะแหมแกก็หัวเราะกับฉันด้วยไม่ใช่เหรอและอีกอย่างฉันก็แกล้งแค่นิดๆหน่อยๆเท่านั้นเองใครจะไปรู้ล่ะว่าเย็นเนี่ยมันโรคเยอะน่ะ เอ๊ะจะว่าไปหรือว่าเป็นเพราะตุ๊กตานั่นกันนะแต่ว่าก็ไม่น่าจะใช่นะจะว่าไปฉันก็ไม่เคยเจ็บปวดอะไรนี่นาถ้าจะนำโชคร้ายไปสู่ยายฝ้ายแล้วก็ก็คงแค่เรื่องนิดหน่อยเท่านั้นน่ะอย่างอื่นน่ะมันไม่เกี่ยวกับฉันสักหน่อย
หนึ่งสัปดาห์ผ่านไป
พันเอ้ยมีของมาส่งอีกแล้วเดี๋ยวยายเอาวางไว้ตรงบันไดนะจ๊ะแล้วนี่สั่งอะไรมาอีกล่ะลูกประหยัดประหยัดหน่อยนะช่วงนี้เศรษฐกิจนะมันแย่ยายไม่ค่อยจะมีคนเข้าสำนักนะลูกตอนนี้ตังค์ไม่ค่อยจะมี
เอ๊ะว่าแต่เราสั่งอะไรไปนะจำไม่ได้แล้วอะแล้วยายเอาไปวางไว้ตรงไหนล่ะเนี่ย
วันรุ่งขึ้นที่โรงเรียนพันต้องตกใจอ้าปากค้างเมื่อเห็นฝ้ายนั่งยิ้มอยู่ที่โต๊ะ เธอกลับมาเรียนแล้ว แถมสีหน้ายังสดชื่นแจ่มใสต่างจากคนก่อนหน้าฟ้ากับเหว และเมื่อฝ้ายเห็นพันเธอก็รีบวิ่งเข้ามาจับมือทักทายพูดคุยทันที
พันนี่ขอบใจมากนะที่เธอให้ตุ๊กตาเรามาตอนนั้นเราดีใจมากๆเลยล่ะ
เออเออ
แต่ว่าเสียดายตอนที่เราเข้าโรงพยาบาลน่ะพ่อกับแม่เราก็มาเห็นแล้วก็ถามว่าเอามาจากไหนเขาบอกว่ามันดูแปลกๆก็เลยส่งคืนเธอไปน่ะ
ฮะ
ขอโทษทีนะพอดีฉันก็นอนอยู่ห้อง ไอ ซี ยู ด้วยพอออกมาถึงได้รู้ว่าตุ๊กตาน่ะส่งคืนเธอไปแล้วและเธอได้รับมาหรือยังอ่ะ
เน่ว่าไงนะส่งมันกลับมาทำไมล่ะ
ใช่แล้วก็แปลกมากเลยสงสัยฉันจะโชคดีนะนะพอที่บ้านส่งตุ๊กตาคืนกลับเธอไปนะอาการของฉันก็ดีขึ้นเรื่อยๆเลยจนตอนนี้ฉันหายเป็นปลิดทิ้งเลยล่ะฉันไม่เคยรู้สึกดีขนาดนี้มาก่อนเลย
ยังไม่ทันจะอยู่ฟังจบพันก็รีบวิ่งออกมาจากห้องเรียนมุ่งกลับไปที่บ้านทันที
ต้องรีบไปเอาตุ๊กตานั่นแล้วเอากลับมาคืนให้ยายฝ้ายโดยด่วนเลย ไม่งั้นแล้วก็โชคร้ายรวมถึงโรคภัยไข้เจ็บต่างๆของยายนั่นอาจจะตกรีเทิร์นกลับมาหาฉันก็ได้
ดูเหมือนว่าคำสาปตุ๊กตารับกรรมจะเริ่มทำงานแล้ว ความซวยกลับมาหาพันอย่างรุนแรงกว่าเดิม เธอลื่นล้มตกบันไดก้นจำเบ้านั่งโอดโอย
โอ๊ยเจ็บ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 ชะมัดไม่ได้การแล้วถ้ายิ่งช้ากว่านี้จะต้องยิ่งแย่ต้องกัดฟันกลับไปที่บ้านและหามันให้เจอโดยด่วนเลย
เอาน้องคนเดิมเก็บบอลให้หน่อยซะ
หน่อย
ในที่สุดพันก็พาสังขารกลับมาถึงบ้านอย่างทุลักทุเลเนื้อตัวน่วมไปหมด
นี่ยายเห็นกล่องพัสดุไหมที่บอกว่าได้มาเมื่อวานน่ะ
ก็เอาวางไว้ตรงบันไดนี่นะทำไมเหรอ
ไม่มีไม่เห็นมีเลยรีบหาให้หน่อยสิเร็วๆเข้า
เอ๊ะหายไปไหนนะแปลกจริงๆเลย
พันอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดให้ยายฟัง
ตายแล้วแบบนี้ก็แย่แน่ๆยายเตือนแล้วใช่ไหมว่าอย่าเอาไปใช้น่ะ
มันไม่ใช่เวลามาบ่นนะรีบไปหาเราเข้า
อันนี้เจอแล้วอยู่ข้างบ้านนี่สงสัยเจ้าลิซ่ามันเอาไปกัดซะเละจนหมดเลยโอ้เอ้ย
ไม่นะ
ถ้าตุ๊กตาถูกทำลายจะส่งต่อเคราะห์กรรมความโชคร้ายให้ใครไม่ได้อีกเลย
หมายความว่าฉันจะต้องโชคร้ายตลอดไปอย่างนั้นเหรอแต่จะต้องมารับอาการเจ็บป่วยของยายนั่นเอามาไว้ที่ตัวเองตลอดไปด้วย
ใจเย็นๆก่อนนะลูกของพวกนี้นะถ้าเราไม่เชื่อมันมันก็จะไม่แสดงผลอะไรหรอกเดี๋ยวยายจะพาตักบาตรทำบุญล้างสวยให้เดี๋ยวทุกอย่างมันก็จะกลับมาเป็นปกติเองนะจ๊ะใจเย็นๆนะลูกนะ
เริ่มหน้ามืดแล้วสิใช่สิโรคเลือดจางโรคเลือดของยายนั่นมันมาอยู่กับฉันแล้ว
ตั้งแต่นั้นมาพันก็เก็บตัวอยู่แต่ในห้องไม่ออกไปไหนเลย เพราะเธอกลัวความซวยจากผลของตุ๊กตารับกรรมที่เธอได้รับกลับมา
ระแวง ระแวงไปหมด
และไม่นานเธอก็เริ่มล้มป่วยลงอาการเหมือนกับที่ฝ้ายเคยเป็นทุกอย่าง
โรคร้ายของยายฝ้ายมันมาตกอยู่กับฉันแล้ว รู้สึกกินไม่ได้ นอนไม่หลับกระสับกระส่ายตับอักเสบ
โถเอ้ยเวรกรรม พันอย่าคิดมากนะลูก ยิ่งคิดยิ่งเชื่อมันก็จะยิ่งเกิดขึ้นจริง ทำใจร่มๆสบายๆเดี๋ยวมันก็จะดีขึ้นเองนะจ๊ะ
ใช้เวลานานหลายเดือนกว่าพันจะดีขึ้น ตอนนี้เธอเลือกที่จะไปเริ่มต้นที่โรงเรียนใหม่ เพราะเธออยากจะหนีกับสภาพเคราะห์ร้ายเดิมๆ เธอคิดว่าบางทีการเปลี่ยนแปลงสภาพแวดล้อมไปเลยก็น่าจะช่วยเธอได้ ก็ไม่รู้ว่าจะได้ผลหรือไม่ แต่ตอนนี้หน้าตาของพันจากที่เคยสดใสกับซูบซีดอิดโรย สภาพของเธอเหมือนกับฝ้ายตอนที่ย้ายเข้ามาเจอเธอวันแรกเปียบเลย
อ้าวเด็กใหม่แนะนำตัวหน่อย
สวัสดีค่ะ ชื่อฟฝ้ายเอ้ย พันค่ะ ชื่อพันค่ะ
ผู้เข้ารอบแฟนอาร์ตสัปดาห์นี้ชะเอม และอายค่ะ ฝากทุกคนกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนช่อง Spooky ที วี กันไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราไง กดเลย กดให้หน่อย ขอบคุณนะคะ